ครับสวัสดีครับผม กลับมาเจอกันอีกแล้วครับหนูทดลอง Lazada นะครับผมรีวิว ทุกสิ่งทุกอย่างใน Lazada ก็ไม่ทุกสิ่งทุกอย่างหรอกครับรีวิวเฉพาะบางอย่างที่ได้มา แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันรีวิวได้รีวิวแบบบ้านๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้รีวิวได้ ครับผมคราวนี้ก็สั่งของมาจาก Lazada ครับผม ก็น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่อยู่หออยู่คอนโดอยู่อะไรแคบๆนะครับผม ก็ มัน เป็นราวตากผ้า บางทีเราอาจจะหาราวตากผ้าหาที่ตากผ้ายากนะครับผมแต่ว่าเรา สามารถใช้ประโยชน์ใช้สอยจากพื้นที่แคบๆร้านนี้เหมือนเดิมครับผมใช้ ห่อมาชมพูหวานแหววเลย คลิปก่อนหน้านั้นผมว่าใบเสร็จเขาแปลกๆพอผมไปเช็คดูแล้วก็อ๋อ คือมันเป็นราคารวมภาษี ครับผม ก็เลยแบบ มันก็ยังโอเคอยู่ตอนแรกก็คิดว่ามีอะไรผิดปกติป่ะ แกะออกมานะครับ เนี่ยเหมือนเดิม ถ้าดูราคาเนี่ยมันจะไม่ใช่ราคาที่เราซื้อ จะเป็นราคารวมภาษี ผมก็เลยจะไม่รู้ราคาเลยว่าผมสั่งจาก Lazada เท่าไหร่ อยู่ตรงนี้มีใช่ไหม อ๋ออยู่ซองมันจะมีอยู่แล้วว่า เราสั่งเท่าไหร่ ติด อ๋อแน่นครับแน่น ขอดูราคาที่สั่งหน่อยเถอะ ฉีกก็ได้ ยากนะ โอเค ผมสั่งมานะครับเนี่ยนี่คือราคาที่เราสั่งส่วนนี้คือราคารวมภาษี ใบเสร็จที่เขาให้มาคือราคารวมภาษี ราวตากผ้าขอบประตูแบบพับเก็บ142 บาทแพงพอสมควรนะแพงนะ โอเค เดี๋ยวลองดู แกะออกมาดู ก็ห่อมาอย่างเงี้ยนะครับ ห่อบับเบิ้ลมากันกระแทกกันแตกกันหัก ถ้าโอเคก็อาจจะได้สั่งอีกก็ได้ของร้านนี้นะ แต่ผมว่าร้านนี้ก็ ผมว่าโอเคนะผมสั่งมา ห่อมาอย่างดี หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวลองแกะออกมาดู ก็จะเป็นอย่างนี้ครับห้อยกับขอบประตูห้อยกับขอบประตู นะครับผมก็จะติดขอบประตูอย่างเงี้ยถ้าขอบประตูสมมติแขนผมเป็นขอบประตูนะ ก็จะกางออก สามารถขยับออก แข็งเหมือนกันนะ โอเคระดับนี้ทำให้ พอจะเชื่อมั่นได้ว่ามันน่าจะรับน้ำหนักได้ แขวนผ้าเสื้อ1 2 3 4 5แขวนเสื้อสัก5ตัวเนี่ยเอาอยู่ เนี่ยครับในคอนโดนะครับผมอพาร์ตเมนต์หอพักหรืออะไรก็ตามแต่พื้นที่แคบๆไม่พอครับเราไปตากผ้า ตรง ระเบียงเงี้ยบางทีอาจจะไม่พอเงี้ย แขวนกับขอบประตูนะครับผมแล้วตากได้เลย เดี๋ยวผมจะลองถ่ายเป็น แขวนกับขอบประตูห้องน้ำมาแล้วกันแต่ตอนนี้ก็ขอดูก่อนว่ามัน หนึ่งนะครับผมรูปร่างหน้าตาดีไซน์มันโอเควัสดุมันแข็งแรงแข็งแรงมาก พอจับดูจะรู้ว่าแข็งเป็นไม่ใช่แบบกระหลัวกระหลัวแบบ ไม้แขวนเสื้อบางอันที่ผมโหซื้อมาแล้วมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนวะเนี่ยแต่อันเนี้ยโอเคประโยชน์ใช้สอยมันนี่ได้แน่นอน ดูรับน้ำหนักได้แน่นอนเดี๋ยวเราจะดูตอนถ่ายคลิปกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะไปลองแขวนกันจริงๆเลยว่า มันได้ไม่ได้ยังไงนะ แถวนี้ก็ได้ แขวนแล้วก็แขวนเสื้อแขวนอะไรลองดูนะครับ ก็ ผมว่าเป็นของที่มีคุณภาพ เลยแหละแต่ว่า ข้อเสียคือโอ้โห แข็งจริง คือ มันไม่มีสีให้เลือกครับมันชมพูหวานแหววอย่างเงี้ย ไม่มีสีให้เลือกเลย ผมสั่งมา2อันนะครับ ได้ชมพูหวานแหววมา2อัน 2อันเลย มาติดตรงราคานี่แหละราคาเมื่อกี้ราคานะครับ ราคาอยู่ที่142 บาท ผมว่ามันก็โอเคนะเห็นนะ แข็งแรงคงทนไอ้ตรงนี้เป็นตัว ดันไอ้นี่ ผมว่า มันก็โอเคนะ แต่ถ้ามันได้สีขาวสีฟ้า จะโอเคมากนี่มันชมพูหวานแหววเลยมันไม่ใช่แนวอะไม่ใช่ทางผมเลยอะ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปลองแขวนให้ดูนะครับผมแต่ผมเชื่อว่ารับน้ำหนักได้น่าจะได้จริง นะครับผมเดี๋ยวจบจากตรงนี้เดี๋ยวดูคลิป ที่เป็น ทดลองใช้งานจริงแล้วกันนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมที่เสียสละเวลามาดูคลิปบ้าๆบอๆอะไรอย่างนี้นะครับผม โอกาสหน้าเดี๋ยวถ้ามี อะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะนำมารีวิวใหม่ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับคือถ้าเอามาห้อยกับประตูอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถแขวนเสื้อผ้าได้หรือเอาไปห้อยระเบียงนะครับเดี๋ยวจะไปให้ห้อยระเบียงให้ดูอาจจะห้อยระเบียงไม่ได้นะครับเพราะว่าระเบียงมันหนาเกินไปแต่ว่าถ้าย้ายขึ้นมาห้อยตามขื่ออย่างนี้นะครับผมก็จะได้นะครับ จริงๆควรจะไว้ในห้องนะก็เป็น indoor มากกว่ามาไว้ outdoor อย่างเงี้ยโดนแดดโดนอะไรนานๆไปก็คง เปื่อยผุกร่อนเพราะมันเป็นพลาสติกนะครับผมแต่ก็คือมันใช้งานได้ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่สละเวลาดูคลิปบ้าๆบอๆอะไรอย่างนี้ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีอะไรน่าสนใจผมจะนำมารีวิวใหม่ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ